สวัสดีครับพี่น้อง FC วรวุฒิ สดใสนะครับ เมื่อคืนนี้นะครับพี่น้อง ฝนตกมาอย่างหนักนะครับ เบิ่งน้ำนะครับ ขนาดเดือน 11 นะครับ อีกประมาณอาทิตย์นิดๆ ก็จะออกพรรษานะครับ บ่รู้ว่าฝนสั่งลาบ่หรือจั่งใดนะครับ เมื่อคืนนี้ก็เสียงฟ้าฮ้องฟ้าผ่าอย่างหนักนะครับ เสียงฟ้าผ่าอย่างหนักนะครับ อันนี้น้ำท่วมข้าวเด้อพี่น้องเด้อ น้ำท่วมข้าวเด้อนี่นะครับ น้ำท่วมข้าว เพราะว่าฝนตกหนักเมื่อคืนนี้นะครับ ตกหนัก หนักถึงกับหนักมาก แล้วก็ฟ้าก็ผ่าลงหลายที่หลายทางนะครับ เมื่อคืนนี้นะครับ โบราณเพิ่นว่าคันฟ้าผ่า ฟ้าฮ้อง ฟ้าผ่า ผ่าหัวปลาเข็งนะครับ ฝนก็จะหนีนะครับ ฝนจะหนีไป บ่รู้ว่าจะหนีแท้หรือบ่แท้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งผู้เพิ่นหาปูหาปลายกสะดุ้งยกยอ ว่าเพิ่นได้บ่นะครับ หลังจากฝนหัวนี้จะเป็นหัวสุดท้ายอีหลีบ่นะครับ ว่าผมก็คิดว่าน่าจะเป็นหัวสุดท้าย เพราะว่าเดือน 11 แล้วนะครับ จะออกพรรษาแล้วนะครับ จะออกพรรษาแล้ว ว่าฝนนี่สิมาอีก หรือว่าจั่งใด ไปพี่น้องเฮาไปเบิ่งเพิ่นตึกสะดุ้งกันครับ ตอนนี้ฝนก็หยุดนะครับ หลังจากตกหนักประมาณจักตี 1 หรือตี 2 นี่แหละพี่น้อง ฝนตกประมาณตี 1 หรือตี 2 ว่าเพิ่นตึกสะดุ้งเพิ่นได้บ่นะครับ น้ำหลายปานใด น้ำลงท่อนะครับ เสียงน้ำพี่น้องก็สิได้ยินนะครับ ผมจะบ่มีการตัดภาพต่อนะครับ คือไปเรื่อยๆ นะครับ ไปเรื่อยๆ นี่ใบข้าวครับพี่น้อง ใบข้าว เพราะว่าน้ำท่วมข้าวแล้ว ข้าวก็ตั้งท้องนะครับ ข้าวก็ตั้งท้อง มานแล้ว อันเว้าตามตรงนะครับ มานแล้วข้าว ครับพี่น้องเบิ่งน้ำ น้ำหลายนะครับ น้ำหลาย บรรยากาศอยู่บ้านๆ นะครับ อยู่บ้านๆ น้ำนี่จะเป็นสีนี้นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นตึกสะดุ้งได้บ่ ครับพี่น้อง เพิ่นตึกสะดุ้ง คันน้ำหลายปลาก็ยังบ่ทันได้ปานใดนะครับ ต้องน้ำลดจักหน่อย ถืกบ่ล่ะยาย อ๋อ ปลามันลงมา โอ้ น้ำมันก็หลายครับ ล้นหนทางเลยแม่นบ่ อ๋อ น้ำมันล้นหนทาง มันแห้งแล้วตัวนี้ เออ ผู้ใดยกอยู่ฝั่งพุ้น พุ้น อ๋อ ปลา โอ้ นั่นเด้ มันถืกอยู่ตัวนั้น หาไปเรื่อยๆ เบิ่งทางพี้บาดนี้ น้ำยังหลายอยู่พี่น้อง น้ำยังหลาย ปลาก็เลยบ่รู้ว่ามันสิไปอ่าวใดแน่ แต่ว่าเลี้ยงปลานี่มีอยู่แล้ว เซาฮอดไข่ติ ถืกอยู่แม่นบ่ โอ้ ปลาละตัวสองตัว โอ้ นี่ โอ้ ได้บาดนี้แล้วเนาะ ก็ถืกบาดนี้ละ อ๋อ นี่แหละครับพี่น้อง โอ้ น้ำหลาย ปลาก็เริ่มมี แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็ลงมาเรื่อยๆ เพิ่นว่าน้ำท่วมถนน ได้บ่ฝั่งพุ้นน่ะ มีบ่ ฮะ ยกขึ้นเบิ่งเลยล่ะ น้ำหลาย ไปบ่ได้ทั้งนั้น อ้าว ถืกอยู่ตัวหั่นน่ะ โอ้ มันหมาน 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 น้ำหลาย น้ำหลาย พี่น้อง น้ำหลาย น้ำหลาย ปลาก็หลายคือกันนะครับ มันหมาน มันหมาน